สวัสดีครับ เพื่อนพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ผมจะมาลง เหมือนเดิมครับ คลิปพลาสติกนะครับพลาสติกแข็งพลาสติกอ่อนนะครับ อันนี้เป็นเฟืองเครื่องซักผ้าที่ผมแกะนะครับ นี่ครับเยอะมาก ก็คือต้องตัดนะครับเรื่องนี้ต้องแกะ ยังไม่ได้แกะครับ แกะพลาสติกออก เหล็กส่วนเหล็กนะครับพลาสติกส่วนพลาสติก เอาออกขายนะครับ นี่ก็แกะอยู่ครับ แต่ว่ายังไม่เสร็จ แต่ว่าถ้าแกะเสร็จแล้ว เหล็กนี้หนักมากเลยครับ นี่เหล็ก เพราะว่าเหล็ก เฟืองเครื่องซักผ้านี่ครับมีแต่เหล็กนะครับ หนักมากนะครับ เพราะว่าเป็นเหล็กตันนะครับนี่ครับ ที่ผมแกะออกมาครับโดน ได้หลายกิโลนะครับ นี่ครับ หนักมาก ขายเป็นเงินก็ได้หลาย พันนะครับ นี่ครับนี่แกะยังไม่เสร็จครับ นี่ครับ นี่ต้อง แกะนะครับ ใครขยันแกะคนนั้น ได้นะครับ วิธีแกะนะครับก็คือนี่ครับฟันเอามีดฟันตรงนี้ ผมใช้สว่านนะครับ สว่านตัวใหญ่ครับใหญ่ๆ ขัน ดันดันลงขันจืดขันจืดออกนะครับ นี่น็อต เร็วนะครับ ถ้าใช้สว่านแกะ ไวนี่ครับ ถ้าคนไหนใช้ไขควงขันนี่โอ้มันเสร็จง่ายครับนี่ครับ วิธีแกะของผมนี่ก็สว่าน นี่ครับ สว่านขันนะครับ สว่านตัวใหญ่ครับ ขันแล้วก็เน้นสว่านก็สว่านดีๆครับแรงๆหน่อยครับ แต่ถ้ามันเป็นน็อตอย่างนี้ครับนี่ครับ ส่วนมากจะเป็นเบอร์8นะครับ แล้วก็ใช้บล็อกเอาดีกว่านะครับบล็อกเบอร์8ขันลงครับ ขันจืดขันจืด แป๊บเดียวนะครับนี่ครับ วิธีแกะ นี่ครับส่วนมากจะเป็นแบบนี้อันนี้ครับ อันนี้ นี่ก็เอาไขควง แฉกขันนี่ครับ ง่ายมากเลยครับนี่ครับ วิธีขันของผมนะครับ ตัวไหนบอกก็เอามีดฟันนะครับนี่ครับ มีดฟันออกนี่ ออกง่ายอยู่ครับสำหรับผม เพราะว่าผมแกะบ่อยครับนี่ครับ อันนี้ ตัวนี้จะเป็น ของเครื่องซักผ้าล้วนๆเลยนะครับ บอกวิธีแกะนะครับ วิธีแกะเครื่องซักผ้านะครับ นี่ครับ ห้ามเผาไฟนะครับ พี่น้องนี่ครับเผาไฟเนี่ยจะระเบิดนะครับ จริงๆต้องแกะนะครับ เฟืองก็เหมือนกันนั่นแหละครับ นี่ครับ เอาสว่าน แกะ นี่ครับแป๊บเดียวครับจะใช้สว่าน นี่ครับ ใครอยากขาย ต้องขยันแกะหน่อยนะครับ ถึงจะได้เงิน ไม่งั้นขายนี้เขาไม่ซื้อนะครับ มาขายผมผมก็ไม่ซื้อ ผม แกะ เฉพาะที่ผมแกะออกมานะครับ ที่ผมซื้อเป็นเครื่องมานะครับ นี่ครับ ส่วนเป็นมีเนียมก็มีครับ ตัดออกมาส่วนนี้จะเป็นมีเนียม ครับวิธีก็มีวิธีอยู่ครับก็คือเผาไฟเผาก็อย่าให้มันไหม้หมดนะครับ เผาเราต้องเขย่าเขย่าเขย่าออกนะครับ ไม่งั้นมันจะละลายนะครับนี่ครับ มีเนียมจะละลาย นะครับก็มีหลายอันอยู่ครับผมยังไม่ได้จัดการ ครับเพราะว่าผมยังไม่ว่าง วันไหนผมมีเวลาว่างผมค่อย จัดการนะครับ ช่วงนี้งานเยอะอยู่นะครับ นี่ครับ เป็นพลาสติกนะครับ นี่คือวิธีแกะนะครับอันนี้ก็ยากหน่อยนะครับ พลาสติกแข็ง พลาสติกอ่อน นี่ครับ